คนอยากเห็นบรรยากาศแบบนี้ส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่รอมานานสองปีวันนี้รัฐบาลหรือสบคไฟเขียวฮะปีนี้คุณจะได้เห็นงานส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง ต้อนรับเข้าสู่ปีขานนะครับแต่ว่ารูปแบบวิธีการในการจัดจะเป็นแบบนี้นะฮะก็คือว่า ยี่สิบเจ็ดถึงสามสิบ ธันวาคม ให้จัดงานตั้งแต่ สิบหกนาฬิกาถึง ยี่สิบสองนาฬิกาส่วนคืนส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่ สามสิบเอ็ด ธันวาคมวันนี้พิเศษหน่อยนะฮะอนุญาตให้จัดตั้งแต่ สี่โมงเย็นจนถึงเที่ยงคืนครึ่งคือ ห้า สี่ สาม สอง หนึ่ง สวัสดีปีใหม่ ต้อนรับเข้าสู่ปีขานนะครับก็คือว่าจนถึงเที่ยงคืนครึ่งนะฮะอนุญาตให้จัดได้แล้วนะครับเราก็จะได้เห็นบรรยากาศการส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่นโยบายเปิดประเทศอะไรก็แล้วแต่ว่ากันไปนะครับพิเศษอยู่อย่างหนึ่งฮะคืนวันที่สามสิบเอ็ดคุณสามารถ ดื่มสุราได้ฮะดื่มสุราได้ทั่วไปเลยนะฮะในร้านที่เปิดอากาศถ่ายเทได้สะดวกเท่านั้นนะและร้านนี้ต้องอยู่ภายในมาตรการของกระทรวงสาธารณสุขนะครับ อนุญาตให้คุณดื่มเหล้าดื่มสุราได้จนถึงตีหนึ่งฮะ พูดง่ายๆก็คือผ่านบรรยากาศเขาดาวไปเรียบร้อยแล้วนะฮะจนถึงตีหนึ่งก้าวเข้าสู่วันใหม่ของปีใหม่ต้อนรับเข้าสู่ปีขานนะครับส่วนการจัดงานเขาดาวใหญ่ๆนะฮะคน หนึ่งพัน คนขึ้นไปเนี่ย ต้องมีมาตรการนะครับของกระทรวงสาธารณสุขทุกคนต้องฉีดวัคซีนสองเข็มเป็นอย่างน้อยตรวจ เอ ที เค ไม่เกินเจ็ดสิบสองชั่วโมงนะฮะ นี่แหละครับปีนี้จะได้เห็นส่งท้ายปีเก่าต้อนรับปีใหม่เข้าสู่ปีเสือดุหรือไม่ดุไม่รู้แต่คุณว่าคุณจะไปงานเขาดาวไหมครับ หรือเราเขาดาวที่บ้านก็ได้นะอยู่กับครอบครัวของเรานะฮะ กับครอบครัวของเราตรวจ เอ ที เค ด้วยก็ดีนะครับ